เอาว่าคนหน่อยซื่อๆกับเฮ่จีเดี๋ยวนี้ พี่น้องกำลังเข้ามามานี่มานี่
ฮะ
มานี่ย้ายไปหน่อยใจไปพี่น้องกำลังเริ่มทยอยกันเข้ามา
โอ๊ย เปิดโคตรก็จะเปิดหาแมงนะก็ต้องกระเดียตัวบุ้ย
เอาหมอนางอยู่นี่เราไม่ได้เปิดได้นี่
แต่กูว่างเว้งโรงเรียนกูกับว่างเว้งพอย่างเร็ว
เป็นวังเวงเลี้ยงหยัง
จังไหนจะเอาขวดน้ำแดงมาตั้งไว้หมองศาลาห้างนั่นแม่ แล้วเบื้องห้องน้ำกับฉี่เต็มสัวมันพื้นพี่ลี่อยู่
เอาอาคารเพิ่นบ่ได้ใส่งาน
โอ้ยบ่ได้ใจกับว่าโอ้บ่เป็นธรรมดาเด้อ
แม่หยัง
ไปพ่อของรักของดีหรอกไป
แม่หยังของดี
โอ้ยเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมา
ใส่ล่ะ
พญางูเพิ่นขึ้นอยู่พุ่น
เพิ่นกำลังเบิ่งหนังอยู่
เอาว่าแม่นบอกเป็นเลยพอ
เป็นจังได
งูถ้ำเขียวนี่แหละ
ไม่หยังผู้ทำเขียว
พอมีเงินซื้อบัตรขึ้นไปเบิ่งอยู่ภายกงไม้พุ่น
อยู่หมองเพิ่นอยู่พอดีนั่นนี่ซ่องตั้งแต่หน้าระวังเราสิตนลงมาหาพุ่นน่ะ
จังซี่แหละ ไปมาแล้ว
เป็นหยัง
ว่าจะขายทบบัตรนั่นน่ะ
เอาบ่ขายจะได้เนาะคือบริการกุศลบุญกฐินนี่
ปล่อยเจ้าของมาเลย
เออ
เจ้าภาพ
ว่าจังไหน
ปล่อยเพิ่นเข้ามา
เอาว่าจังไหน
พูด ถ้าเจ๊ออกมาบอกคุณ
สิได้หลายวันนี้
บัตรละ3,000กับว่า
เมื่อนี้ขอบคุณท่านพ่อเมืองครับท่านนายอำเภอมาเลยท่านนายอำเภอมาเปิดงานได้มื้อนี้
ไป
มื้อนี้นายอำเภอมาเปิดงาน เนี่ย
อันนู้นตอบเป็นหยัง หาเป็นหยังพอ
ฮะ
เอาอาหารไปเบิ่งว่า
โอ้ย
เจ้าอย่าเสียมาแพ้แถวนี้เนาะเสียแม่
เป็นหยัง
สวนมาพูดมาแรงอ่ะโอ้ยหามึงเอ้ยดาบพี่แต่สิว คือว่าใส่แน่
บักเปียกบักสนานมึงเห็นแล้วมึงก็บอกกระดาษที่สัว
เฮ็ดหยัง
เห็นหยังกระอยากคงจังน้ำข่อยเลยทอง
โอ้กระดาษเสียบมาตะบุญจี
จ้า
โอ้คือว่าใส่แน่ดากไล่ปะนั่นมันคือว่าใส่สมุนไพรอิงอ่อนแน่
มันเป็นสบู่หูโตหูหนามันสบู่ท่าดาก
จักละห้ามันขาวน้ำนา
เอาอีแม่ขายบักตัวดิน
เอา
แม่
เออเราเห็นหยัง
บักตัวดิน
เฮ็ดหยัง
ได้ขายบ่
เรากำลังยางหาพี่หาน้องนี่ล่ะ
ว่าหน่อยโอ้คนจะได้จะมาหน่อยเอา บัตรละเท่าไหร่แม่บัตรเท่าไหร่เอา บัตร120ขาย5 บัตร20พุ่นเป็นยังไงคนหลาย
สิขายหยังสยามมันน่ะ
ซื้อโรดเป็นเท่าไหร่กับพ่อซื้อข้าเจ้าเอาบัตรอย่างพี่น้องซื้อของมาเพิ่นจะเอาไปถวายวัดเพิ่นมีแนวสั่งแนวเหตุ
แม่งานการกุศลตัว
คือทำรุบำรุงพระพุทธศาสนา
ผู้จักคือเว้าดีแต่เมื่อนี้
อุ้ยบ่ดีจะได้ว่าเขาเป็นเมียเจ้าภาพเนาะ
เอาเจ้านี่ติเจ้าภาพอ่ะ
จ้าเป็นเจ้าภาพได้นี่
อุ้ยสะพ่อเพิ่นแต่งตัวดีเลยแม่เนาะ
อุ้ยแต่งตัวเซ็กซี่คืออย่างนี้
เจ้าจะไปยางผู้เดียวนะมากัน
เซ็กที่นี่แต่ไปซี่ที่บ้าน
มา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 ขึ้นมาพี่
โอ้ป้าลืมสังเกต
เป็นหยัง
ท่านสสกับมา
โอ้ยสสกับมาดีสวัสดีครับท่านสสครับ <laughs>
สังกะสีนี่
โอ้ย มามามาปีนี้สาวน้อยแพ้ปรับปรุงใหม่ตัว
เจ้าเจ้า
ไม่หยัง
หน้านี่ให้เบิ่งได้จ่ายจะใส่เบิ่งหมองจังสั่นมันบ่มีหมองเบิ่ง
โอ้ยน้องแม่ จักว่านุ่งผ้านุ่งสุดหยังดอกเซ็กซี่ก็ว่าเซ็กซี่โพดดอกน้องมัน
พ่อโจตัดให้จ้า
ไปไหนก่อน
พ่อโจ
พ่อโจ
สั่งมาให้ อย่าลุก
ปีนี้สาวน้อยแพ้ปรับปรุงใหม่
ปรับปรุงไหม
เฮ็ดผลงานการแสดงนักร้องเนี่ยโอ้ยล้นเลย
อุ้ยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
เอาค่ายใหญ่ตัว
อุ้ยออกมาลองเพลงเทละซีเทละหา
เอานักร้องหลาย
ว่ามันเตะหมาสกอภัย มันแต่สแตก
นี่วันที่18นี่
นะ
เพลงอีหลาน้อยก็สิออกอีกแล้ว
เพลงไหนอีก
เอาเอิ้นหักนางเอกน้อย
มันกับพอฟังแต่อุ้งอิงดีแต่อุ้งอิงกันละพี่น้องมานี่กับมาย้อนหยังมาย้อนอุ้งอิง มันบอกเลยคิว
เอาเดี๋ยวนี้นักร้องอยู่ทั้งนี้หางหลายครับมาเสริมทัพกับอุ๋งอิงมีแต่วัยรุ่น
ไป มีแต่วัยรุ่น
แมน
เอามาเบิ่ง
เอาบักลาบักลาฮะนี่ยัง
ข่อยมักอยู่เด้อ
อี
อาสาสาวหน่อยเพชรมาแพง
มีแต่เนี่ย15 16 17 นี่ไหม
เออเอาออดิชั่นซุ่มออดิชั่นนั่นมาเบิ่ง
ไว้ 11 12 ปีก็ยังมีอยู่นี่
เอออยากเบิ่งอยาก
เอาบักลาบักลากาฬสินธุ์แม่ลูกมามามาลูกมา
ไม่อีกอะไร
พ่อแม่เอ้ย อันว่าตัวข้านี่มีน้ำเสือว่าขุนแผน
เสียง โอ้ลำเพิ่นเขาจะว่าดีเนาะ
เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียเรามีสู่
แข็ง
วันทองเอ้ย กูสิหมูเพ่มั่งสิว่ามึงจะต้องหมุน สั่งมาศูนย์แพ้มือนี้วันห้องเจ้า ต้องเท่าตาย เรา
อุ้ยเสียงใหญ่
ขนาดลำเพิ่นได้นี่
สมมุตินำไปตามทางเรื่อง ขน้อยอีกไม่นำแล้วว่าขุนแผน
<laughs> รับมาก็ดี
เดี๋ยวนี้ข่าวมาว่าอีวันทองแอบไปมีสู้ก็กับขุนสั่ง โอ้โอ้
หาเมีย
เสียงดีเปล่า
เสียงดีว่า
ที่ไหนได้
ล่ำใช่หา
มันมาจูจีกันอยู่นี่นี่เอง มันเจ็บอกบ้านไฟไหม้มันเจ็บใจบ้านฝ่าพาอีวันทอง
เดี๋ยวท่านี่มันคือบักเปียกคุ้ม
โอ้ยแม่นแม่นเด้อวันที่มานี่
ไม่อย่าง
มีหอนเลขศูนย์
บ่เลขศูนย์มันบ่เป็นเลขศูนย์
ไม่ยัง
ใครหำกู
อีวันทอง
โอ้ยใส่สับนอกสับในแหน่เห็นว่าก็ได้
เอา
อีสองใจ
มันชุดพ่อโจตั้งให้
ฉันไหนไหนมึงจะมาแอบมีสู้สู่สาย
เอามันยังอีกไป
ผัวมึงมีอยู่แล้วมึงสั่งเปลี่ยนคนหักอีวันทองบอกคุณสร้างอาเซกัน
เอา
เหตุไหนอีวันทองมันเมียรักของเราสาวสาวสาว
ฟังกูก่อนฟังกูด้วย กูว่ามันมีวัดทอง
ว่าแม่นมันทองที่เป็นไผ่
กูเป็นเจ้าภาพ
เจ้าภาพบอกครับ
เอาแม่เจ้าภาพเลยมันลืมแนะนำให้จักขอโทษขออภัยเด้ออันนี้หมอลำได้หน่อยจากกาฬสินธุ์มันมาใหม่บ่จักอีหยังดอกเย่
เพราะเป็นอย่างนั้นค่ะถือยันหรอกค่ะ
นั่งครับนั่ง
เจ้าภาพที่ครับนี่
ครับเจ้าภาพครับ
โอ้ยผมกับจักสิมาจากไหนเนาะหน้าเจ้าภาพเดี๋ยวจะบ่มีราศีแถว เบื้องหน้าจะไหนหน้ามันแหล่คือจังปิ้งไก่เก่าเถอะแม่ คือปิ้งไก่เขาอุ่นขายอยู่สี่มือหามือแม่
บ่เบิ่งหน้าเจ้าของเนาะตีแต่แม่เนาะลูก
โอ้ย
กลัวไม่รถเบิดงวดแล้ว อุ้ยปาดพระเอกที่นี่
พระเอกครับ
หน้าตาคล้ายๆกันแต่วัดศิวดลยุทธละลูก
เฮ้ย ญาติกันครับ
หน้าคือแม่ลูก
ญาติคือเนี่ยคือ
คือซุปเปอร์น้ำบ่แตกฟ้อนอ้อมตลาดสุวรรณภูมิอยู่อัน เอาแม่ของมาไล่ออนไลน์ก่อนเด้อ ไม่หนามันเป็นตะตีนต่ำดีจ้ะลูก
เจ้าว่า แม่มาไล่ยังก่อนนี่
มาไล่ออนไลน์
มันคือไล่นี่แม่
เอาไล่นี่แหละงานไปปลาเขาเจ้ามักแบบนี้ล่ะลูก
โอ้ย
โอ้เจ้าลำเลียงไหนก่อน
ลำเลียงคุณสั่งคุณแผนครับ
ผู้ลำเสียงดีครับวาดพาวัฒนศิลป์นี่สุดยอดเลย
อุ้ย ลำเลียงคุณแผนติลูก
ครับ
แม่เต่งเยี่ยวจะ20 บาทแน่
จะได้ยังไงสั่น
มันคนละแผน
เอาไม่ได้สั่นในโลกที
โอ้ย
เอาจังสี่ล่ำดีแล้ว
ครับ
ล่ำมวนแล้วฉากนี้ก้าวโตฉากต่อไปขาเลย
สักต่อไปออกมาขายเลยแม่บอกครับผม
แม่อันนี้มันบ่แม่นวันทองเดี๋ยววันทองออกมาสักวัน
เจ้าภาพ
โอ้
ฉากต่อไปเด้อ
ขอโทษอะไรครับแม่สัน
ครับผมเอาไปยังอย่างนี้ไปยัง
เอาปากกาสิไปใส่ลูก
ตามหาอาจารย์น้ำน้อย
ต้องไปใส่ล่ะ
ไปสระบุรี
สารลีมาละ
อาจารย์เมื่อนี่เป็นไผ่ล่ะเนี่ย เอาปากกาปากกาได้หน่อยจากคุณมาละใส่ล่ะ
เอามาท่านเหมือนจุติ
จากน้องไข่น้องไข่ที่ลงมา
เอามาเบิ่งเนี่ย ที่มวนก็ดนตรีสาวหน่อยก็เจ้าเล่นมวน
เอาเขาหาตัว
ไปออนซ้อน ไล่ลำเพิ่น สุดยอด ได้มาการลำเพิ่น
หาวดีว่าสาวหน่อยหาวดีว่า
มวนมันเดินเดิน พี่น้องไทยหน่อยให้เข้ามาเข้าหา ขึ้นใจเดินเดินขึ้นใจเดิน บักปอบบ่เปิดไม่ บักหมอลำบ่ได้หนังสือ แม่มึงเอาผัวใหม่ตี
มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
วะมึงว่าสังกาถามแต่มึงก็บ่รู้จักเจ้าของอยู่ โย่
กูนี่แหละองค์ปริมาตร
ที่ยังก็องค์ปริมาณ
ถูกแล้วครับ
องค์ปริมาณ
องคุลีมา
เฮ้ยบักลาแต่ว่าของท่านได้ถ่องอยู่อุ้ยสงสัยอายุหน่อยๆอยู่
อายุหน่อยๆเจ้าแชม
องค์หญิงเขาว่าอายุหน่อยพอแล้วแล้วเขาโซ่เพียว่ามัน11 ปีว่ามันหน่อยพอให้บักลานี่ห้างหน่อยก็อีก
เฮ้ย ผมไฟมันได้เกิดอยู่ แชวน้ำนม
เดี๋ยวเบิ่งอย่างหนึ่งว่าแต่กลัวมันจังปิ่งไก่อยู่หน้างาน
เนี่ยแชวน้ำนมกับพระท่านได้มีอยู่นั่นน่ะ
บักลาซื้ออะไรกันลูก
ฮะ
ซื้อว่าจังใดกัน
ชื่อเวอร์
ชื่อกูบักห้วย
โตไม่ซื้อวางไหนล่ะ
ชื่อแอดดี้ครับ
ซื้อเอ็ดดี้
แม่น
เฮ้ย ซื้อนี่คือว่าเป็นมงคลนี่เนาะ ตัวจากดังบ่ล่ะ
บ่ครับขี้เกียจขี้โม่
โอ้ย คนละดักมาฆ่าปลาไหลมีหู
แม่
โอ้แปลเงินนะเพิ่นบักปลาไหลมีหู ให้ผู้เดียวหำโปกขังนึงเด้อบ่า ขี่ที่ว่าพอพอเว้ย
บักนี่ว่าบักอันนี้ว่านำแดงว่างอยู่ทั้งขัง
ตัวนี่แหละตัวมันเห็นเขาโคตรเขาอยู่นี่ตั้งแต่ละคำเขาไล่มันแต่ละคำ เห็นเขาโคตรเขาเจ้า
เชื่อดีครับ
อ่ะซื้อเอ็ดดี้
แม่น
ตัวอยากเปลี่ยนไหมบ่ล่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนอย่าง
เดี๋ยวนี้ซื้อไม่ไม่นั่นน่ะ ซื้อสัตว์ดิ
คือเขาจะ
เดี๋ยวนี้กำลังดังเลย
นั่นได้
แม่นว่าจะว่าใหญ่
เอียงค่ะ
ซื้ออย่างแน่ก่อน
เอียงกันล่ะตั๊กแตนชลดา
อ๋อ
นี่ตั๊กแตน
ทอด
ชลดาบักภาคมึงสิทอดพวกแม่มึงสิกินเลย
กุ้ง
แช่น้ำปลา
หาแต่ไม่จะแตกเนาะ
โอ้ยอย่าตีน้องน้องสิเหี่ยวใส่บอล
เอาฝากเองก็มันเชีย
กบทอดกระเทียมตรงนี้
นี่แหละซื้อสัตว์บางรายอยากได้ซื้อแบบนี้วะลูก
อยากไรครับเอาแบบแปลกๆก็ต้องเลียนแบบไผ
เอาแปลกๆเอาแบบซื้อเบ้าคือในคนหมูจักปั๊บเลย
แม่นครับ
ดังอีกตั้งหากว่ามีผู้ใดตั้ง
ถูกต้อง เอาชื่ออย่าง
โอ้ย
ซื้อไอ้เฮียล่ะ
คือพ่อจับมือเนี่ย
ชื่ออย่างก็
ซื้อเฮียไหมล่ะ
แม่นมาเลย
เอาพ่อเสียขอพี่น้องทั้งสุวรรณภูมิเบิ่งเอา
มาเล่นไก่ โอ้ยมึงให้หาแม่มึงตี
ไม่ได้ให้
เป็นอย่าง
หัว เอาแบบคอนเสิร์ตเอาแบบคอนเสิร์ตแบบระทึกใจหน่อย
เศร้าเนี่ย วัดการ์ตูนยังมึงเศร้าเว้ย
สวัสดีนะน้อง
น้องพองที่ข้างล่างเนี่ยแกก็แมงอีกคุณอ่ะ
สบายดีหรือเปล่า
ไม่สบายเขาจะมาดูมึงเหรอ
ถ้าสบายดีขอเสียงหน่อย
ไอ้เหี้ย
เอาคือเอาชัดท่านนี่ทั้งสิชัดเจน หากบอกเนี่ยไปแล้ว
ขอเสียงหน่อย
ไอ้เหี้ย
เอาเจ้าคือตั้งใจมาแต่พอ
ขอเสียงหน่อยไอ้สัส
เชี่ยวเต็มกัน
วะ มันคือลงไป
กูสองคน
เดี๋ยว
วงหัวด่ากูมึงบ่
โอ้ยภาพบนคืองามแต่ว่า ขอไม่อีกจังหวะเดี๋ยวนะขอแบบซาซาแบบ slow motion นะ
เอายันไหม
เอาซาซาเด้อ
เอายัน slow motion จี
เออ
เอา
เอา action เขาเป็นใคร มาจากไหนไม่มีใครทราบ อ๋อเขาเหรอ หลิวเต๋อหัว และหนังใหม่ล่าสุด มาได้ใจอีหลีว่ะแต่ว่ามันซาจนเกินไปเป็นขอแบบไวๆอยู่
เอาไว้ไว้ บางทีก็จะมีบ่ขึ้นเนาะ
เอา action 5 4 3 2 1 action
ไว้ไว้ เออ ปักกีปักคุ้ยมึงยันกูแห้งเกินไปแล้ว สุมือมึงคือว่ายันหลายปานนี้ป่ะ
กูมาแข็งมากู
เบ้าทองมึงสิหัวหน้าเมียมึงยังดูดิ
เอาวันนี้มึงมาแล้วนี่
มึงสิน้ำหาอย่างก่อน
บ้าดิมาอีหยังสิมาถามหานิ้วรถด้วยนี่
ขอจะเอานิ้วมัน
เอาไปหยัง
ไอ้ลูกครบ999คน
ฮะ
1,000คน
1,000 คนโอ้รับเรื่องนี้ต้องตามหานิ้ว
ถูก
เอาจะขาล่อท้อและตรวจจงเล่าไว้นี่
บอก เอานิ้วมา โอ้ชัดเจน
มันเป็นหยังเลยลูกพี่
ห้วย
เจ้าไปหยังนิ้วเดียวนึงอ่ะ
เอามาห้อยคอ
เอามาให้ข้อ
แมน
รับในไหนก่อน
องคุลิมาน
องคุลิมันผู้ล่ำดีแต่หมอเบอร์หนึ่งอ่ะหมอล่ำขุนแผนตลาด
แมน บอก
เออ บ่บอกกันดิ
บอก
ขันจังสันน้ำไปบอกเอาเลี้ยงเจ้ามันทั้งมวล
เนาะ
ขุนแผนเบิ้งดูแล้ว
ถูกต้อง
เอาไปบอกเขา
ไอ้น้องอ่ะ เฮ้ย
ไอ้แบบเราใส่
<laughs>
มากหมอนี่เว้ย ตีให้เล่าใจ หากันตายแล้วมาล่ำมา สุมาซ้อมเสร็จกัน แต่ตา ออกมาสองคนละล่ำสอง
กินหรือว่ากิน กินหรือว่ากิน มึงจะกินหรือว่ากิน
เดี๋ยว
มึงจะกินหรือว่ากิน
เอาเดี๋ยว
มึงมาข่าวจะ
เอาแม่คือมาขายเจ้าภาพจังเสียฮะนี่
อำเภอสุวรรณภูมิไปทางไหนนอ
เอออย่างก่อนยาว ตัวเป็นไผ่
ลูกไผ่ค่ะ เป็นที่เขียวคว่ำค่ะ
เขียวกล้อง
ค่ะ
ยางกินปิงไงนะ
น่ากินปิงค่ะ
ห่วยเดี๋ยวอย่า มาหวัดสิว่าว่าอย่างไรทีเดียวนี่
ค่ะมันจะกินปิงค่ะ
ต้องให้กินปิงโอ้แต่ว่ารับเรื่องนี้ก็ดีเลยเนาะ
แม่น มันว่า
สองเรียงกันขารับฟันแท่งฮะ
เดี๋ยวจะพากินปิงแม่งพี่กูต้องพา
ภาพอ่ะ
เออ
ภาพมันขึ้นรถตามกันเลย
ว่ามีออกมาจะว่ากูต่ำ
ละ เอาจังสี่เด้ออันหมอสองคนเรียนอาวุธขุนแผนกับบอกองคุลิมันเรียน
ค่ะ
อีนี่เรียนผ่านเพื่อเขา
อาวุธโตบ่เรียนอาวุธเออดีอาจารย์ไปบอกสองคนนั่นเด้อรับเรียงตัวนี่ล่ะ
เอาเรื่องนี้บอก
เออเอาเรียงนี่เลยเอาเรียงนี่เลย
เราเรื่องนี้เรากินปิงแล้วมันยังได้สู
ขอโทษขออภัยได้เป็นเจ้าภาพเด้อ
ก็เป็นอย่างจ้า เอา พระจรจัดมันจะใส่เยก โว้ย บิณฑบาตหาทุ่มบ่
เลว่าเราตนใหญ่ ไก่จากอารามเพื่อตามหาคนหักสื่อราวดีหน่อย แต่ว่าใจยังง่อยนำนางทุกเสาคำปฏิบัติทั้งธรรมกับบันลูใด เพราะใจอายห่วงแต่เธอ
ยังไง
อีลาวดี
อ้าวมันยังอีกแล้วบาทเนาะ
มึงมันน่าเป็นคนสองร่างสองปอบคนสองจิตสองใจ
ออกมา
นี่บอกสุวัฒนะที่แม่มึงชอบนักชอบหนา
สี่คนล่ำสี่เลียงกันรถบาน มันเพราะแต่สำนีที่คณะเนี่ย
อันสุวัฒนะใสก่อนด้วยนี่
ใส่เจ้าล่ำเป็นอย่างนี้
ไปเลวัด
โอ้ เลวัดถ้าล่ำไส้อยู่กูสิเสียอยู่นี่
ผมว่าเว้ากันดิหมู่เจ้า
เจ้าของเป็นลาวดีโมเมน
โอ้ยเป็นสภาพ
ฮะ
อาดชิวเลวัดเนี่ย
นั่น
ได้อย่าง
ว่ามันเขียนก้อนอิฐเสนาภาค
เอามันก้อนอีด เมื่อนาเบ้าไปทางความไม่ดอก
เพิ่นเดินทางมาจากคุณ
มึงสอบ
เพิ่นมากรุงสาวัตถี
วัฒนาแม่นบ่
เพิ่นมาจากกรุงสาวัตถี
กรุงสาวัตถีผู้ใดนี่
เออมาตามหาแล้วไปฮะ
สิไปกรุงราชคฤห์
กรุงราช
พระสายปลาด้วยนี่
เอาคือหูจัก
เอาพระสายปลา
คือหูจัก
หนาแล้วคือลิง
แหม
วังหนึ่งกันเข้าไปวังหนึ่งกันสามคนนั่งคนเลี้ยงเนี่ยพอ
ฮะ
ผู้เจ้าว่าบอกกันดู
เอา
ขุนแผนกับองคุลิมาน
เมื่อคืนนี่หัวหน้าโจว่ามืออื่นล่ำเรื่อง
เลวตะ
เรวัตเรวตะ ลาวดีเด้อ
เอ๊ะแต่ว่ากระแมนนี่แหละเนาะ
เจ้าเป็นพระเอกมันจะมีงานรับ
มันเบิ่งง่ายฟังง่ายได้ล่ะ
เล่นไปสามเหลี่ยมมันมีแต่เก็บตัวมีแต่ขาลั่นฟันแทงเอา
เรื่องไหนแน่
องคุลิมาน
ไอ้ไป
องค์
ขุนแผน
รับเลี้ยง
ม่านคุณแผน
ญาจิตปิง
น่ากินปิง
มีแต่ขากันเอาเลี้ยงโศกเสาน้ำเจ้าเนี่ยล่ะ
เลี้ยงโศกๆนี่ละ
แต่ว่าไปบอกสามคนนะพอเด้อรับเรื่องนี้สั่งต่อไปจังตามหาที่เราวดี
ไปบอก
เลอ
ตามหาลีลาไม่ดีแล้วเราก็ไปตามหาพระไตรปิฎก
จากนั้นบอกคุณแผนตามหาน้องอีวันทองสร้างสัว ผัวมึงมีอยู่แล้วมึงนั่นก็สร้างเป็น
เอาประกอบอีกพระท่านแล้วอยู่หัน
อีวันทองมึงสิหนีไปไส <laughs> เมื่อนี้เป็นมือตายของมึง จิตใจมึงสัวสาสามันคนสัววันทองเอ้ย ขนาดมีผัวอยู่แล้วมึงนั่นก็สร้างเป็น เมื่อนี้
มาเกิดมึงฉบับนี่
มึงต้องตาย ฉากนี้แหละเพิ่นบอกกูว่ากูต้องได้ตัดคอมึง มึงตายแท้
หยุด
<laughs> เบิ่งซ้ายสู่มัน
มึงไปไฉ มึงแอบไม่ชู้กับพระมันวะ
โอ้โห
เรียกหน้าตาดีๆกูนี่กูไม่ได้ว่าจะเม็ด
เอาให้ผู้อื่นบ่เบิ่งเจ้าของของพระ
พระยังหน้าตาคือลิงนี่นะ
โอ้ยมึงยังคือผีกองกอย ยามันป่วย
เอานิ้วมา
โอ้โห
เอานิ้วมา
เอามาเลย
เอานิ้วมา แม่มึงเดียว
เจ็บมือ
คงจะเป็นบักคุณสั่งอีวันทอง ที่สองใจมึงจะไปใส่
โอ้ย
มาเนี่ย
เอานิ้วมา
มึงได้กินปิงแทนกูไปบาทเนี่ย ใช่ มามึงเฉาว่านิ้วอ่ะ ปักผีกองก้อย มาเอาว่านิ้ว ใช่ล่ะ
อาตมาไม่รู้นะอาตมานอนนา
เอาเป็นพระคือว่านอนวัดละเพิ่น
นอนเอาเลข
มาโต ใช่ล่ะพี่เร่
จะตามมาทำไม
เป็นพระอีลีบ่ตัว
โตแม่บางทีรุ่นฟ้องได้เนี่ย
เล่นมาเบื้องหน้าบ่ ยิ่งปืนทางดังเอาได้เนี่ย
โอ้ยเสียใจนะครับ
แม่มึง
โอ้ยตาย
เบิ่งก็น่ะ
ไม่อยากอีก โอ้ยมันคือจะใส่ โอ้ยว่ากูอายคนละปีนนี่
โอ้ย แม่ลิง
บริษัทคำคุณ